หนึ่งเขียนจดหมายหย่าให้ภรรยาของเขามีพยานสองคน และลงวันที่เรียบร้อยแต่พอครบอิ๊ดดะห์ ชายคนนี้กลับบอกว่าไม่ได้หย่าเพราะไม่มีคำว่าตอลาก น่าจะให้เหมา คือ คำว่าตอลากเนี่ยมันเป็น ภาษาอาหรับ ภาษาไทยมันก็แปลว่าหย่า ภาษาฝรั่งภาษาอะไรต่ออะไรมันก็ ใช้ตามในแง่ของ แต่ละภาษาไป การที่ จะหย่าภรรยา ไม่ว่าจะใช้คำว่าตอลากหรือไม่ก็ตาม แต่ถ้าเป็นคำที่แสดงถึงเจตนา ที่จะหย่า ก็ถือว่าซอแล้ว คือไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องใช้คำว่า ทอลักตุฉันหย่าเธอ หรือ อะไรถ้อยคำที่ เป็นคำว่าตอลาก คำใดก็ได้หรือแม้กระทั่งคนที่ เป็นใบ้อะ พูดไม่ได้ เวลาที่จะหย่าเมียก็ ใช้อริยาบถที่แสดงถึงเจตจำนงในการหย่า แต่นี้วิธีการในการที่จะหย่าไม่ว่าจะเอ่ยมาด้วยคำที่แสดงเจตนาหย่าหรือไม่ว่าจะ เป็น ข้อความ เป็นจดหมาย หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ในสื่อปัจจุบันที่สามารถใช้ได้เนี่ย ถ้าเป็นการแสดงความจำนงว่าต้องการหย่าอันนั้นถือว่าเป็นการซ้อหย่าแล้ว อย่างนั้นใช่ไหมจับดุลละ ถือว่าเป็นการซ้อหย่า ตอนนี้ เขียนจดหมายหย่า มีพยาน ยืนยันเรียบร้อยใช้ภาษาไทยว่าหย่าแต่ไม่ได้กล่าวคำว่า ตอลาก จับดุลละ จะแปลว่าอะไร จะแปลว่าหย่านั่นแหละ
ตะกี้ผมทราบว่าเขามีวันที่ระบุไว้ไหมอาจารย์
เรียบร้อยระบุวันที่มีพยานเรียบร้อย
คือให้มีผลบังคับใช้ในเวลานั้นเลยหรือว่าเมื่อถึงวันที่เท่านี้ให้มีผลอย่างนั้นปะ
เมื่อถึงอะไรเนี่ยเมื่อถึงครบอิดดะห์แล้ว
อ๋อแสดงอ๋อยาแล้ว
แปลว่าหย่าจนครบและกลับเปลี่ยนใจบอกว่าไม่ได้หย่าเพราะไม่มีคำว่าตอลาก
คือเงื่อนไขเขาไม่ได้เจาะจงว่าจำเป็นหรือบังคับจะต้องใช้คำตอลากเพราะ คำประเภทที่สื่อถึงการหย่าเนี่ยนะครับมีสองลักษณะที่ซอรีฮ์กับกีนายะแต่คำว่าหย่าเนี่ยเป็นคำพูดที่ชัดเจนนะครับ ว่าผู้พูดคำนี้หรือผู้เขียนคำนี้มีประสงค์ที่จะตัดสัมพันธ์นะครับหรือว่าเขาเรียกว่า ยุติสัญญาสมรสอากัดนิการะหว่างสามีกับภรรยาซึ่งเรื่องนี้นะครับมันจะมีผลทันทีเมื่อกระทำการโดยรู้อยู่แก่ใจ อย่างในหะดีษรอซูลุลลอฮ์ซาลาซุนยิดดุนวะฮัซลุนยิดสามประการที่ พูดทะลึ่งก็ไม่ได้พูดเล่นก็ไม่ได้ปรับให้เป็นเรื่องจริงหมดเลยนั่นก็คือกรณีของคนที่เนี่ยทำแบบเนี้ยถึงแม้จะสมอ้างว่าทำเล่นๆไม่เอาจริงอะไรเงี้ยก็ถือว่าศาสนาปรับเป็นอะไรเป็นเรื่องจริงแล้วยกเว้นกรณีก็คือยาฮิลุนบิลฮุกมีก็คือคนคนนั้นทำจริงแต่ไม่รู้ฮุกกลมนะครับผมเคยเจอปัญหาอย่างนี้คือแม่นะครับแม่เนี่ย ไม่ชอบลูกเขยแม่ยายไม่ชอบลูกเขยแล้วลูกเขยเนี่ยก็ อะไรล่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนต่างศาสนิกมานะครับมาเข้าอิสลาม ก็แม่ยายไม่ happy นะครับก็เขียนคำว่าตอลากเนี่ยในกระดาษแล้วก็ให้ลูกชายอ่าน เนี่ยลูกเขยอ่านลูกเขยก็อ่านก็ไม่รู้ว่าตอลากเนี่ยคืออะไรแต่อ่านไปแล้วแม่ยายก็บอกนี่ไงเอ็งพูดคำว่าตอลากแล้วถือว่าขาดกับลูกสาวข้า นะครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้ในกรณีแบบนี้ศาลเขามีคำสั่งว่าไม่ถือว่ามีผลบังคับใช้ก็คือไม่ถือว่าเกิดตอลากเพราะกระทำไปโดยไม่ได้รู้หุกกลมของศาสนาแต่อย่างกรณีแบบนี้รู้แล้วแล้วก็จะมาพลิกลิ้นทีหลังหาว่าไม่ได้พูดแบบนี้ถือว่าตกแล้วนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอุทธรณ์หรือมาแก้ได้แล้วนะครับ
จามดุลละ
ครับ
อาจเป็นไปได้ว่า ลูกเขยไม่เข้าใจภาษาไทย คนเขียนให้แล้วก็เซ็น เพราะงั้นหอยออาหยาไม่เอกยา ลูกเขยอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเป็นไปได้เนาะ แต่ถ้า เป็นคนที่รู้ภาษาไทยหอยออาหยาไม่เอกยาก็ตอลากนะมันคือคำเดียวกันแหละเพียงแต่ว่าใช้ คนละภาษาเท่านั้นเอง เพราะงั้นถ้า ใช้คำนี้ไปแล้วเจตนาหย่าไปแล้วแล้วก็มีพยานเรียบร้อยลงวันที่เรียบร้อยครบกำหนดเรียบร้อย ก็ถือว่านั่นคือตอลากไปแล้ว ตอลากไปแล้ว ก็ นับไปสิหนึ่ง นะ พอนับเป็นหนึ่งอ่ะ